สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง sKylieTarot อีกครั้งนะคะ วันนี้มาดูกันว่าพี่ไพ่มีอะไรอยากจะบอกทุกท่านที่ได้เข้ามาพบกับคลิปนี้นะคะ ไพ่ใบแรก The World The World ก็คือปกติแล้วเนี่ยชีวิตจะลั้นลามากแล้วก็มีความสุขนะคะ คือโลกนี้ไม่มีความทุกข์ค่ะ เพราะว่ามีแล้วทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเงินทอง อารมณ์ความรัก การงาน หรือความรู้สึกต่างๆ หรือการเงิน มีครบหมดแล้วนะคะ ท่านที่ผ่านมาพบคลิปวันนี้ ปกติชีวิตท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะ The World อยู่ในมือของท่านเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นนะ มีเก้าดาบนะคะ เก้าดาบเนี่ยเป็นเรื่องของฝันร้าย ซึ่งความฝันก็คือความฝันนะคะ ไม่ใช่ความจริง อาจจะเป็นเรื่องที่ท่านคิดไปเองมากเกินไปหรือเปล่า ท่านไปรับฟังข่าวสารอะไรมากเกินไปหรือเปล่า ท่านอยู่ในโลกโซเชียลมากเกินไปหรือเปล่า ถ้าอะไรที่มันมากเกินไปแล้วทำให้ใจเราเป็นทุกข์ ถอยออกมาบ้างก็ได้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องเอาใจไปแบกรับทุกข์ตลอดเวลานะคะ ถ้ารู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว เกินกำลังที่เราจะไปทำอะไรได้ เราได้ทำได้ช่วยเหลือไปแล้ว อนุญาตให้ตัวเองถอยออกมานะคะ มาฮีลใจตัวเองนะคะ อย่าจมอยู่ในความทุกข์ เพราะโดยปกติแล้วเป็น The World นะคะ บางทีเราก็เอาใจไปแบกรับทุกข์เองนะคะ ถ้าไม่พร้อมก็พาตัวเองออกมานะคะ ใบที่สามเป็น The Moon อันนี้บอกได้เลยว่า เรื่องความทุกข์เนี่ย เป็นเรื่องที่ท่านไปรับไว้เองนะคะ ไปแบกรับไว้เอง อาจจะไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นจริง มันอยู่ใต้เงาจันทร์ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างเนี่ย อย่างเช่น น้องหมาหรือว่าหมาป่าเนี่ย ปกติน้องหมาเขาก็อยู่ในบ้าน หมาป่าเขาก็อยู่ในป่า หรือว่าอย่างกุ้ง lobster เนี่ยเขาก็อยู่ในน้ำ แต่ว่าเขาเลือกที่จะออกมาจากที่ที่เขาอยู่นะคะ กุ้งก็ขึ้นมาจากแม่น้ำ น้องหมาก็มาจากออกมาจากบ้าน ส่วนน้องหมาป่าก็แทนที่จะอยู่ในป่าก็ออกมา คืออยู่ในที่โล่ง ออกมารับความทุกข์ มารับแสงจันทร์ด้วยตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในที่ที่ควรอยู่ เราก็ไม่ทุกข์นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้จากท่านที่มีความสุขล้านลามาตลอด อาจจะเสพข่าวสารมากเกินไป กลายเป็นก้าวดาบ แล้วก็ออกมารับความทุกข์ ทั้งๆที่ความจริงแล้ว แสงจันทร์แห่งความทุกข์เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องรับก็ได้ เราก็หลบอยู่ในที่ที่เราควรจะอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเสพข่าวสารจากโซเชียลมากเกินไปจนใจเป็นทุกข์ วันนี้ก็ให้โอกาสตัวเองได้ฮีลใจได้อยู่ในที่ที่สงบสงบนะคะ ฟังเพลงหรือสวดมนต์อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้มีความสุขนะคะ นะคะ แล้ว อาการนี้ก็จะหายไปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ ความทุกข์เราไม่จำเป็นต้องแบกรับไว้ค่ะ ทำเท่าที่ทำได้นะคะ สกายลี่เป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ